Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า คะแนนความสามารถเด็กปืน ปืนใหญ่ 10 ตัว เจอเรือใบยำเละเทะ0-3 ผู้ทำประตู 1-0 ราฮิมสเตอร์ลิง นาทีที่ 45 2-0 เควินเดอะบอย นาทีที่ 51 จุดโทษ 3-0 ฟิลโฟเดน นาทีที่ 90+1 แบเลโน่ 8 คะแนน เดอะแบกของอาร์เซนอลก่อนที่จะมาเสียประตูในช่วงทดเจ็บ เลโน่ก็ช่วยเซฟไปไม่ต่ำกว่า 4 ครั้ง ครึ่งหลังก็ยังช่วยเซฟไปอีกหลายหน ปาโบมารี 6 คะแนน จังหวะตัวต่อตัว มารีก็ดูจะช้ากว่าผู้เล่นซิตี้อยู่จังหวะ แต่ในช่วง 20 นาทีได้รับบาดเจ็บ ในจังหวะที่ไล่ตามสเตอร์ลิงและเล่นต่อไม่ไหวไปอีกคน ชกุดานมุสตาฟี่ 6 คะแนน เอ็กตอร์เบเยริน 6 คะแนน ช่วงต้นเกมดูเหมือนจะมีปัญหาในการยืนตำแหน่ง ที่ทางฝั่งขวาเปิดพื้นที่ให้ซิตี้ค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นก็ดูจะปรับตัวดีขึ้น คิวแรนเทียนี่ 6 คะแนน ช่วงที่ทีมเหลือ 10 คน เทียนี่ต้องไปยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจำเป็น แต่ตำแหน่งนี้เขาก็เคยเล่นมาบ้างแล้ว สมัยอยู่กับเซลติก กานิชาก้าไม่มีคะแนน โชคร้ายได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า ในจังหวะที่เข้าปะทะแย่งบอลตั้งแต่ 5 นาทีแรกจนเล่นต่อไม่ไหว มัตติโอเกนดูซี่ 6 คะแนน ดีที่สุดในแดนกลางของทีม พอจะดักบอลจากซิตี้ได้บ้าง แต่พอตัดบอลได้แล้วก็หาจังหวะจ่ายบอลขึ้นหน้าเร็วไม่ได้ ทีมก็ยังขาดกองกลางที่มีเซนส์เกมรับดีๆ ส่วนใหญ่ยืนดูซิตี้เคาะไปเคาะมาจนเจอช่อง โจวิลล็อก 4 คะแนน ฝีเท้ายังไม่ได้ที่จะใกล้เคียงกับการยึดตำแหน่งตัวจริง หรือเล่นในพรีเมียร์ลีกเลย ทั้งเกมวิลล็อกไม่มีส่วนร่วมอะไรกับเกมเลย บูคโยซาก้า 5 คะแนน ถูกจับโยกมาเล่นปีกขวาจากเดิมที่ประจำการอยู่ฝั่งซ้ายเป็นหลัก ซึ่งพอมาเล่นปีกก็ยังทำได้ไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่พอเหลือ 10 คนก็ถอยไปเล่นแบ็กซ้ายเหมือนเดิม ปีแอร์อเมริกโอบามยอง 4 คะแนนกัปตันทีม ได้โอกาสยิงแค่หนเดียว ที่ซัดข้ามคานไป แบบไม่มีลุ้นในครึ่งแรก หลังจากนั้นแทบไม่มีส่วนร่วมอะไรเลย เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย 4 คะแนน ดูเหมือนจะเป็นนักเตะที่อาร์เตต้าชอบ แม้ก่อนหน้านี้จะยิงประตูได้บ้าง แต่ก็ยังมีเครื่องหมายคำถามว่าเอ็นเคเทียดีพอจริงหรือ เพรสซิ่งแดนบนก็ไม่ได้กดดันหลังคู่แข่ง จังหวะบอลก็ขาดขาดเกินเกิน ตัวสำรอง ดานี่เซบยอส 5 คะแนน นาทีที่ 8 แทนชาก้า ลงมาแทนชาก้า แต่วันนี้บอลของเซบยอสที่ให้เพื่อนเบาตลอด ดาวิดลุย 2 คะแนน นาทีที่ 22 แทนมารี ลงมาแทนมารี และกลายเป็นจุดเปลี่ยนของทีม แต่ในทางที่แย่ลง ตั้งแต่ที่พักบอลผิดเหลี่ยม เหมือนไปตั้งให้สเตอร์ริงหลุดไปยิง ในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรก เริ่มครึ่งหลังไปได้ 5 นาที ก็ไปทำฟาวเสียจุดโทษ และตัวเองก็โดนใบแดงไปอีก อเลซองเดลากาเซต 6 คะแนน นาทีที่ 67 แทนซาก้า ริดเนลสัน 6 คะแนน นาทีที่ 67 แทนวิลล็อก เอลลี่มิเลนาย 6 คะแนน นาทีที่ 67 แทนเกนดูซี่ เกจิฟันธงปาเตซบปืนและยืมเซบยอสอีกปี กิวเลมบาลเก้ เกจิลูกหนังสเปนของสกายสปอร์ตบอกว่าทางทีมตาหมี เชื่อว่าโทมัสปาเตจะไม่อยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้า และพวกเขาเชื่อว่านักเตะจะย้ายไปเล่นที่พรีเมียร์ลีก และอาร์เซนอลคือทีมที่เขาจะไปเล่นด้วย อย่างไรก็ตามตัวเขายังไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะมีเงิน 40-50 ล้านยูโร เพื่อซื้อปาเต แต่จากสถานการณ์ของเชื้อระบาดทำให้มูลค่าของนักเตะลดลง และเราก็ต้องรอดูสิ่งที่เกิดขึ้น อาร์สรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเตรียมกลับลำเกี่ยวกับดานี่เซบยอสกองกลางทีมชาติสเปนที่ทางทีมปืนใหญ่อยากที่จะยืมดาวเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้า โดยมีแผนที่จะคุยกับทีมราชันชุดขาวภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เดลี่มิเรอร์รายงานข่าวว่ามิเกล อาร์เตต้ายังพร้อมจะให้โอกาสอีกครั้งกับเอสลี่ เมเลนายดาวรุ่งวัย 22 ปี โดยพร้อมให้นักเตะได้เล่นในตำแหน่ง box to box ตามที่นักเตะต้องการ แต่ทางด้าน Goal.com รายงานข่าวว่าเมเลนายได้มีการเปลี่ยนเอเย่นส่วนตัวมาใช้เอเย่นคนเดียวกับราฮิมสเตอร์ลิง เดลี่เอ็กโครายงานข่าวว่าอาร์เซนอลยังไม่ได้มีการขยายสัญญายืมตัวของเซดริก โซอาเรสและสโมสรมีเวลาจนถึง 23 มิถุนายนนี้ ปืนดีพอไหม บอสหมีเปย ปาเต สมควรจะได้อยู่กับทีมชั้นนำยุโรป ปืนมีสะดุ้งเมื่อดิเอโก ซิเมโอเน่ บิ๊กบอสของทีมตาหมี ออกมาพูดแบบเป็นใน ว่าโทมัส ปาเตคือผู้เล่นที่ดีมากพอและควรจะได้เล่นกับทีมระดับแนวหน้าของยุโรป ปาเตมีข่าวอย่างจริงจังว่าเขาจะย้ายออกจากทีมตาหมีในซัมเมอร์นี้โดยมีอาร์เซนอลที่เป็นทีมที่มีข่าวอย่างจริงจังว่าอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม แม้จะมีข่าวออกมาตลอดเวลาว่าข้อตกลงทั้งหมดใกล้จะลุล่วงและปาเตก็พร้อมที่จะกลายเป็นนักเตะอาร์เซนอลเต็มตัวหากตลาดการซื้อขายเปิดขึ้นอีกครั้งแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันหรือให้ข้อมูลจากสโมสรทั้งสองฝ่ายออกมาเลยในตอนนี้ ล่าสุดเมื่อนักข่าวได้มีการยิงคำถามเกี่ยวกับนักเตะดังกล่าวกับซิเมโอเน่เจ้าตัวก็พูดออกมาแบบเป็นนัยยะว่านักเตะของเขาควรจะได้เล่นกับทีมที่ดีที่สุดในยุโรปเพราะมีความคู่ควรทั้งช่วงอายุและประสบการณ์เมื่อโทมัสอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการเล่นฟุตบอลเขามีพร้อมทั้งทักษะความสมบูรณ์ของร่างกายและประสบการณ์นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่เขาเปล่งประกายอย่างมากเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แบบไม่น่าสงสัยนักหากจะมีทีมมากมายให้ความสนใจในตัวเขา เขาดีมากพอและคู่ควรที่จะไปเล่นกับทีมระดับท็อปของยุโรปและตอนนี้เขาก็เล่นอยู่กับทีมที่ดีที่สุดในยุโรปทีมหนึ่งเช่นกันแคมเบลชี้ทัพปืนโตควรรั้งโอบาให้อยู่ต่อไป อดีตดาวยิงของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างเควินแคมเบลได้ออกแนะนำต้นสังกัดเก่าให้เร่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับปีแอร์ เอมริก โอบามยองหัวหอกความเร็วสูงพร้อมกำชับให้สโมสรรั้งตัวนักเตะรายนี้เอาไว้ให้ได้ไม่ควรปล่อยออกไปจากทีมตำนานกองหน้าอย่างแคมเบลเชื่อว่าทัพปืนโตไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในเวลานี้ซึ่งโอบามยองจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลในเดือนมิถุนายนปี 2021 นี้แล้วแต่ทว่าทางสโมสรก็ยังนิ่งเฉยกับการต่อสัญญาให้กับหัวหอกชาวกาบองรายนี้อย่างไรก็ตามโอบาที่อายุเข้าเลข 3 ไปแล้วได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองยังไม่ได้รับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากทางสโมสรเลยซึ่งทางเควินแคมเบลก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีดังกล่าวว่าผมคิดว่าโอบามยองการันตีการยิงประตูให้พวกเขาได้เขาคือจอมถล่มประตูอยู่แล้วเขายิงได้มากกว่า 20 ประตูให้อาร์เซนอลต่อหนึ่งฤดูกาลสโมสรจะตอบแทนนักเตะที่ทำคุณงานให้อย่างไร เชื่อได้เลยว่าสโมสรต้องเสียเงินมากที่จะหานักเตะเข้ามาแทนที่โอบามยองก็จริงอยู่ที่เขากำลังจะอายุครบ 31 ปีแต่เขาก็ยังมีความว่องไวมากเขายังเฉียบคมและปราดเปรียวนี่คือนักเตะที่คุณต้องสร้างทีมขึ้นมาเพื่อเขา ผมไม่รู้ว่าสโมสรกำลังคิดอะไรกันอยู่ ผมคิดว่าโอบามยองทำถูกนะ ที่ให้ทางสโมสรเป็นผู้ตัดสินใจอนาคต ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาร์เซนอลแล้ว ว่าอยากจะให้เขาอยู่ต่อไปไหม ผมบอกได้เลย หากปล่อยนักเตะแบบนี้ออกไป คุณทำผิดพลาดอย่างมาก แคมเบลกล่าว